ฟังดวงกับดวงดีพอดแคสต์ ยิ่งฟังยิ่งดวงดี
ลัคนาราศีมังกรนะครับดาวเสาร์ทับลัคนาของท่านอยู่แล้วแต่เดิมแต่เพียงแต่ว่าองศามันเดินถอยหลังเดินวิปริตนิดนึงคำว่าวิปริตเนี่ยไม่ได้หมายความว่าไม่ดีเสมอเสมอไปนะครับแต่เพียงแต่ว่าองศามันเดินถอยหลังเท่านั้นและเมื่อดาวเสาร์เดินวิปริตเนี่ยนะครับชาวมังกรเนี่ยแปลกมากนะครับจะรู้สึกโปร่งปลอดโปร่งใจมากขึ้นได้นิ่งๆคิดอ่านอะไรอยากจะทำอะไรใหม่ๆมากยิ่งขึ้น นะครับแล้วก็เรื่องบางเรื่องที่เรารู้สึกจุกจิกกับมันก็อาจจะช่างโคตรแมงปล่อยมันไปไม่ได้เอามาใส่ใจกลับกลายเป็นว่าคุณจะไปลุยในสิ่งที่คุณอยากจะทำมากยิ่งขึ้นแต่ว่ามังกรผมบอกไว้ก่อนนะครับบอกและย้ำไว้เลยนะครับว่าชาวลัคนาราศีมังกร ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักเดินหน้าอย่างเดียว คนรักเก่าจะกลับมาก็ เอ่อ ส่งส้นตีนให้มันไปเลยไม่ต้องกลับมานะฮะอืมหรือจะทักกลับมาหรืออะไรก็ตามนะมังกรถ้าเป็นคนรักเก่าเนี่ยนะฮะนะฮะอย่าไป อย่าไปให้ค่ากับมันเพราะเดี๋ยวมันทำเรื่องจุกจิกใจมาให้ เข้าใจไหมมังกรฟังตรงนี้ นะแต่ว่าแต่ว่าสิ่งที่คิดจะเริ่มสิ่งที่คิดจะทำ ยังสำเร็จดีอยู่ดาวเสาร์ที่พักองศาตรงนี้ ที่เดินถอยหลังตรงนี้ทำให้คุณได้ทบทวน นะครับสิ่งที่เราต้องการสิ่งที่เราอยากได้จริงๆซึ่งมันก็จะส่งผลให้คุณได้รับความสำเร็จนั่นแหละนะขอให้ชาวลัคนาราศีมังกรสบายใจได้แต่เสาร์ทับลักษณ์เนี่ยมันก็เป็นช่างคิดเยอะช่างวิตกกังวลหงุดหงิดง่ายอยู่แล้วนะครับแต่มันเป็นเกษตราธิบดีมันส่งผลให้เรานั้นประสบความสำเร็จได้รับความสำเร็จนะครับฉะนั้นดาวเสาร์ที่มีการพักองศาตรงนี้คือเดินถอยหลังตรงนี้ ไม่ได้ส่งผลในด้านลบอะไรเท่าไหร่เลยจะลบก็ต่อเมื่อชาวลัคนามังกรเสือกไปมีใจให้กับคนรักเก่าหรือคนรักเก่าติดต่อกลับมาแล้วเรารู้สึกใจอ่อนลังเล อย่าได้เสือกทำอะไรแบบนี้เด็ดขาดนะ นะครับเดินหน้าอย่างเดียวไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักและเรื่องงานมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงหลายคนน่ะดูดาวอย่างเดียวเข้าใจว่าดาวตรงนู้นย้ายตรงนี้อาจจะฟังมาจากซินแสหมิง หรือฟังจากอาจารย์ท่านอื่นหรือว่าศึกษาโหราศาสตร์มาก็ได้แต่คุณรู้ไหมว่าการเดินของดาวเนี่ยมันมีองศาที่วิปริตสามอย่างคือเดินพักเดินมนแล้วก็เดินเสริฐล้วนแล้วแต่ให้ความสำคัญกับดวงชะตาทั้งสิ้นดีมากดีน้อยต่างกันไป
ฟังดวงกับดวงดีพอดแคสต์ ยิ่งฟังยิ่งดวงดี